วันนี้นะคะป้ามาลีได้ปลาหมอมาจากสวนนะคะของป้ามาลีเองนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะใช้2ตัวนะคะ ซึ่งเราล้างให้สะอาดแล้วก็แล่อย่างดีแล้วนะคะ ป้ามาลีจะทำฉู่ฉี่นะคะ เครื่องของเราก็จะมี มะพร้าวนะคะ พริกแกงใต้ น้ำตาลปี๊บพริกนะคะ แล้วก็ มะกรูดใบมะกรูดนะคะ ใช้กะทิลงไปนะคะ ชอบมันๆนะคะ หมดเลยจ้ะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้กะทิแตกมันค่ะ ใส่พริกแกงใต้ลงไปนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาเกลือยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเครื่องแกงพริกแกงมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ ใส่ปลาลงไปนะคะ พอใส่ปลาลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ เดี๋ยวปลามันจะคาวเนาะ เราจะปล่อยให้ปลาของเรานะคะ อบไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุกนะคะ แล้วค่อยพลิกกลับด้านนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะพลิกปลากลับด้านนะคะ กลับด้านเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกระทะระวังด้วยนะคะ อย่าให้ไหม้ อย่าให้ติดกระทะนะจ๊ะ ชิมดูนะคะ หวานไป เราก็จะเติมเกลือนะคะ เกลือสีชมพูด้วยจ้ะเด้อ เล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะจ๊ะ พอเนื้อปลาสุกดีแล้วนะคะ ชิมรสชาติพอดีกลมกล่อมแล้วนะคะ ก็โรยด้วยพริกนะคะเนาะ ตกแต่งหน้าตาให้สวยงามพร้อมรสชาติที่อร่อยอร่อยนะจ๊ะ โรยด้วยใบมะกรูดจ้ะพี่น้องเพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลาหมอของเรานะคะ ซึ่งปลาหมอนี้นะคะ เลี้ยงจากบ่อในสวนของป้ามาลีเนาะที่โคกหนองนามาลีวัลย์เองนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทำง่ายง่ายมากเลยค่ะเมนูนี้นะคะ ฉู่ฉี่ปลาหมอค่ะพี่น้อง แซ่บกลมกล่อมนะคะ หวานเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะ ปิดไฟได้เลยจ้า ข้าวสวยร้อนร้อนมา2จานเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ปิดไฟรอเสิร์ฟจ้ะ